ทำสมาธิอย่างไร จึงจะเกิดผล และนำไปสู่ปัญญา การทำสมาธิไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่เรื่องของคนวิเศษ และไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องของใจ ใจดวงเดียวกันกับที่เรากำลังใช้คิด ใช้กังวล ใช้ทุกข์ ถ้าเราเรียนรู้ใจดวงนี้ได้ ชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไป หลายคนทำสมาธิมานาน แต่ยังสงสัยว่าทำไมใจยังฟุ้ง ทำไมทุกข์ยังเยอะ ทำไมชีวิตยังวุ่นวายเหมือนเดิม คำตอบไม่ได้อยู่ที่เรานั่งนานแค่ไหน หรือหลับตาเก่งแค่ไหน แต่อยู่ที่เรารู้จักสมาธิถูกต้องหรือไม่ สมาธิที่แท้จริง ไม่ใช่การทำใจให้ว่าง ไม่ใช่การบังคับไม่ให้คิด และไม่ใช่การหนีปัญหา สมาธิที่แท้จริง คือการอยู่กับความจริงของปัจจุบัน ด้วยใจที่ไม่หลง ไม่ผลักไส และไม่ยึดถือ ก่อนจะทำสมาธิให้เกิดผล เราต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งให้ชัดเจนก่อนว่า สมาธิไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นทางผ่านไปสู่ปัญญา ถ้าสมาธิไม่พาไปสู่ปัญญา สมาธินั้นยังไม่สมบูรณ์ การเริ่มต้นทำสมาธิไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตสงบ เพราะถ้ารอวันที่ไม่มีปัญหา เราจะไม่ได้เริ่มสักที ให้เริ่มจากวันนี้ จากลมหายใจนี้ จากกายและใจที่เป็นอยู่จริงๆ ขั้นแรกของการทำสมาธิคือการยอมรับ ยอมรับว่าใจเรายังคิด ยังฟุ้ง ยังไม่สงบ ไม่ต้องเกลียดมัน ไม่ต้องด่ามัน ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะใจที่ฟุ้งคือใจธรรมดาของมนุษย์ ให้เรานั่งในท่าที่สบาย ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องฝืน หลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้ แต่ให้ใจหันกลับมาอยู่กับตัวเอง เริ่มจากการรู้ลมหายใจ หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก ไม่ต้องบังคับให้ลมหายใจยาว ไม่ต้องบังคับให้สั้น แค่รู้ตามที่มันเป็น ถ้าความคิดเข้ามา ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องดึง แค่รู้ว่าคิด ถ้าอารมณ์เข้ามา สุขก็รู้ ทุกข์ก็รู้ เฉยๆก็รู้ นี่คือหัวใจของสมาธิ คือ รู้ไม่เข้าไปเป็น หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าสมาธิคือการไม่คิดเลย พอมีความคิดก็หงุดหงิด พอใจฟุ้งก็ท้อ แต่แท้จริงแล้ว สมาธิไม่ใช่การหยุดความคิด แต่คือการไม่หลงไปกับความคิด ความคิดเหมือนเมฆ ใจเหมือนท้องฟ้า เมฆมาเรารู้ เมฆไปเรารู้ ท้องฟ้าไม่จำเป็นต้องไล่เมฆ เมื่อเรารู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มมีที่พัก ไม่ไหลตามอารมณ์เหมือนเดิม ความสงบจะค่อยๆเกิด ไม่ใช่สงบแบบแข็ง แต่สงบแบบอ่อนโยน เมื่อใจเริ่มสงบ สิ่งสำคัญมากคือ อย่าไปติดความสงบ หลายคนติดสมาธิ ติดความนิ่ง ติดความสบาย แล้วไม่อยากออกมาดูความจริง แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า สมาธิเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่ที่หลบภัยตลอดไป เมื่อใจสงบพอให้เริ่มดู ดูอะไร ดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกายและใจ ดูว่าลมหายใจเกิดแล้วดับ ดูว่าความคิดเกิดแล้วดับ ดูว่าอารมณ์ สุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง นี่แหละ จุดเริ่มต้นของปัญญา ปัญญาไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการเห็นซ้ำๆ จนใจยอมรับความจริง เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เห็นว่าทุกอย่างทนอยู่ไม่ได้ เห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นบ่อยๆ ใจจะค่อยๆคลาย จากที่เคยยึดก็เริ่มวาง จากที่เคยทุกข์ก็เริ่มเบา การทำสมาธิให้เกิดผล ไม่จำเป็นต้องนั่งนาน แต่ต้องทำสม่ำเสมอ วันละ10 นาทียังดีกว่านั่ง2 ชั่วโมง แต่ทำเดือนละครั้ง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องเอาสมาธิไปใช้ในชีวิตจริง ขณะเดินรู้ว่าเดิน ขณะกินรู้ว่ากิน ขณะโกรธรู้ว่าโกรธ นี่คือสมาธิในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นสมาธิที่ทรงพลังมาก เมื่อสมาธิรวมกับสติ และสติรวมกับการเห็นความจริง ปัญญาจะค่อยๆงอกงาม ปัญญาจะสอนเราเองว่า อะไรควรยึด อะไรควรวาง อะไรคือเรื่องเล็ก อะไรคือเรื่องใหญ่ สุดท้าย การทำสมาธิไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่ออยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ ไม่ใช่เพื่อเป็นคนพิเศษ แต่เพื่อเป็นคนธรรมดาที่มีใจเบา ใจรู้ และใจตื่น ถ้าวันนี้ใจยังไม่สงบ ไม่เป็นไร แค่รู้ว่ามันยังไม่สงบ นั่นก็คือการปฏิบัติแล้ว ถ้าวันนี้ยังทุกข์ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่ไม่หนีมัน แล้วเรียนรู้จากมัน เพราะทุกข์คือครู และสมาธิคือทางเดิน ที่พาเราออกจากความหลง
ก่อนจะจากกันไป ขอฝากช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งสำหรับผู้ที่อยากพักใจ อยากฟังธรรมะสบายๆ ฟังได้ทุกวัน ไม่เคร่ง ไม่หนัก ไม่กดดัน ช่อง ธรรมะกล่อมใจ ธรรมะฟังง่าย เข้าใจชีวิต ฟังตอนเหนื่อย ฟังก่อนนอน หรือฟังยามใจไม่ไหว ถ้าธรรมะบทนี้ช่วยให้ใจคุณเบาลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ฝากกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเดินทางสายธรรมไปด้วยกันครับ ขอให้ทุกท่าน มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญาในทุกลมหายใจ สาธุ